นี้ ก็ได้มีส่วนราชการ ที่ได้มาร่วมแสดงมุทิตาสักการะ ในวันนี้นะครับซึ่ง ก็จะประกอบไปด้วยท่านพันเอกภูวเดชอุทัยพรหมรองเสนาธิการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด ท่านอภิรักษ์ ป้องกันในอำเภอเมืองร้อยเอ็ดนะครับท่านพันตำรวจเอกจักราวุธจงสิริผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรศรีสมเด็จ ท่านนายแพทย์อัศราวุธใจหานผู้อำนวยการโรงพยาบาลศรีสมเด็จ ท่านอารัญเจริญนนท์นายกเทศมนตรีตำบลศรีสมเด็จ พร้อมด้วยท่านร้อยโทธวัชชัยเหมวัง ท่านนายอำเภอศรีสมเด็จนะครับได้เดินทางมาร่วมในพิธีในวันนี้เพื่อเป็นการน้อมจิตน้อมใจสักการะ มุทิตาจิตแด่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ในโอกาสอันเป็นสิริมงคลในการ ทำบุญอายุวัฒนมงคลในวันนี้ พร้อมทั้งนี้ในปีนี้ ซึ่งได้รับ พระมหากรุณาธิคุณนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรด พระราชทานน้ำสงผ้าไตรเครื่องสักการะและไทยธรรมพระราชทานนั้น ได้น้อมนำถวายแด่พระเดชพระคุณพระราชพัชรยานมุนีหลวงปู่ทองอินกตปุญโญในวันนี้ และนอกจากนี้ทางคณะสงฆ์ วัดประชาคมวนารามศิษยานุศิษย์ พี่น้องที่เป็นทายกทายิกาวัดประชาคมวนารามวัดป่ากุง ได้ รับความอนุเคราะห์ เจ้าหน้าที่ในการประกอบพิธีให้เหมาะสม สวยงามสมพระเกียรติและเรียบง่าย โดยกลุ่มงานพิธีการจังหวัดร้อยเอ็ดสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดร้อยเอ็ดวันนี้ ได้นำเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานพิธีโดยการนำของนางสาวพิมปวียอดแก้วผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมศาสนาศิลปะและวัฒนธรรม ได้อำนวยความสะดวกให้กับคณะสงฆ์พร้อมด้วยการประกอบพิธี ในวันนี้ และในการติดต่อประสานงานคณะสงฆ์ ขาดไม่ได้นั่นก็คือท่านประยูรจรเจริญ ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับท่านก็ได้ให้การอนุเคราะห์ทางเจ้าหน้าที่ บุคลากรของสำนักงานมาช่วยในการอำนวยความสะดวกนะครับในวันนี้เช่นเดียวกัน รับในขณะนี้ท่านประธานในพิธี ท่านภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัด